สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศุภโชค เกิดลาภ อายุรแพทย์โรคติดเชื้อประจำอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี Chakri Naruebodinทร์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ โรคโควิดไม่ได้ติดต่อกันทางบาดแผล โควิดเกิดจากเชื้อซาโควี2 เชื้อนี้จะมีการเข้าไปสู่ร่างกายผ่านทางเยื่อบุทางเดินหายใจ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ามันติดจากการที่เราหายใจเอาละอองฝอยหรืออากาศที่มันมีตัวเชื้อเข้าไปนะครับ ซึ่งต้องมีปริมาณเชื้อพอสมควรเหมือนกันที่จะทำให้ก่อโรคด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะติดทางนี้นะครับ ทางอื่นๆที่อาจจะติดได้ที่มีรายงานก็คือจะเป็นเยื่อบุต่างๆ เช่นอาจจะเป็นเยื่อบุตรงบริเวณจมูกตรงปากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ